หากต้องการสว่านมือที่ใช้สะดวกเจาะได้เนียบทุกวัสดุ ดัดแปลงได้อเนกประสงค์ เราขอแนะนำสว่านมือไร้สาย ยี่สิบสี่ โวลต์ IMAX ชุดนี้เลยครับ ที่มีไซส์เหมาะมือพกพาไปได้ทุกที่ไม่เกะกะ จะเจาะไม้ เจาะปูน เจาะเหล็ก หรือขันน็อตสกรูก็ง่ายเป็นปลิดทิ้งตามดอกสว่านหรือไขควงที่เลือกใช้ที่สำคัญยังสามารถประยุกต์ได้หลากหลาย ขอเพียงใส่กับสว่านมือได้ ก็รังสรรค์ได้ทุกอย่างแบบครอบจักรวาล เหมาะคู่กายช่างไม้ ช่างเหล็ก ช่างก่อสร้าง และผู้ที่ชื่นชอบในงาน ดี ไอ วาย ทั้งมือเก่าและมือใหม่ทุกท่าน ตัวเครื่องแข็งแรงทนทาน จับกระชับถนัดมือ และพลังงานจากแบตลิเธียมไอออน ยี่สิบสี่ โวลต์ หนึ่งพันสามร้อย มิลลิแอมป์ใช้งานได้ยาวๆ ปรับโหมดได้ สาม โหมด ทั้งขัน เจาะ กระแทก และเลือกหมุนซ้ายขวาได้ ที่ช่วยให้งานสะดวก ข้างใต้มีไฟส่องสว่าง ช่วยให้ทำงานในที่มืดได้อย่างสบายๆ เร่งผ่อนความเร็วได้ สอง ระดับตั้งแต่ สี่ร้อย รอบ ไปจนถึง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ รอบ พร้อมตัวปรับแรงบิดที่ปรับได้ถึง ยี่สิบเอ็ด ระดับ ทำให้เจาะได้อย่างบ้าคลั่ง รูกลมสวย แถมใช้งานได้กว้างขวาง จบงานได้ไว ด้วยชุดสว่านมือไร้สาย ยี่สิบสี่ โวลต์ IMAX และเพียงติดต่อเข้ามาใต้คลิปนี้ ทั้งสว่านมือไร้สาย กระดูกงูสายอ่อน ดอกสว่านเจาะไม้เจาะเหล็ก ห้า ไซส์ ดอกเจาะปูน สอง ไซส์ ดอกไขควงอีก หก ดอก แถมแบตลิเธียมไอออน ให้ใช้งานกันได้อย่างจุใจถึง สอง ก้อน ทั้งหมดนี้จะเป็นของคุณลูกค้าในราคาเพียง สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ฟรีค่าจัดส่ง และเก็บเงินปลายทาง หากลูกค้าสนใจทิ้งชื่อที่อยู่เบอร์ติดต่อเข้ามาจับจองกันได้เลยนะครับ